สวัสดีค่ะมาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว ห่างหายไปนานจาก YouTube <laughs> ไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่ได้ลงคลิปนาน ทำงานเหมือนเดิมมีเวลาลงเลย นี่ว่าจะไม่ได้ลงแล้วนะ ก็เลยอ่ะสักแวบหนึ่งเหนื่อย งวดที่แล้วเข้าไหมเข้าค่ะ เข้าทั้งสองสูตรเอาไม่หลุด หลุดไปสองงวด สูตรที่หนึ่งหลุดไปสองงวด แล้วพอมางวดนี้เข้าก็รวมเป็น13งวดนะ เข้า13งวด หลุด2งวด เอ้ยไม่ใช่ อันนี้สูตร2อันนี้สูตร1สูตรนี้13งวด สูตร2ยังไม่หลุดนะ เอาลืม ออก31นะคะ ออกล่าง แล้วก็อันนี้ออกตัวกลับ13อันนี้ก็ถือว่าเข้าอยู่ อันนี้ก็รวมเป็นสูตรที่1เข้ามา13งวดนี้ก็เป็นงวด14งวด หลุด2งวดนะคะ หลุด2งวด โอเค <coughs> หลุด2งวด เห็นไหมสับสน อันนี้สูตร2อันนี้สูตร1นะคะ สรุปตามต่อนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนให้นะ ทำมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาลงให้ ทำไว้แล้วล่ะ แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเขียนให้เขียนให้ เอาไปเป็นแนวทางนะคะ จะได้ซื้อลอตเตอรี่4 5สูตร6สูตรมีเยอะมากเข้า ก็เข้าหลายสูตรอยู่แต่แอดไม่ได้ลงแอดไม่มีเวลาลงให้เลย เดี๋ยวถ้าแอดว่างงานแล้วแอดจะลงให้นะคะ จะพยายามลงให้เนาะมาสูตรหนึ่งเอาสูตรหนึ่งสูตรสองไปพร้อมกันเลยนะ ถ้าเวลายังไม่เยอะเขียนให้ไปเลย เพราะว่าถ้าเป็นคลิปหน้าแอดกอยแอดไม่มีเวลาลงให้ สูตรที่หนึ่งเดี๋ยวเขียนให้นะดวนเก่าไปก่อน ประจำวันที่1เดือน7 67สูตรที่หนึ่งเข้ามา14งวด หลุด2งวด โอเค มีเลขอะไรมั่ง ไม่ชนกัน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจับใส่เอา นะ แป๊บหนึ่ง เขียนให้นะ แอดไม่ได้เขียนในกล้องนะ ดูอันนั้นไปก่อน แอดกำลังเขียนให้อยู่ เพราะบางทีอัปโหลดแล้วมันก็จะเป็นเห็นนิ้วมืออยู่เรื่อยเลย ไม่มีเวลาตัดต่อเลยค่ะ พออัดก็ลงเลย แป๊บนะ 6 9 2 โอเค แอดเขียนให้เลย ปากกาแดงเลย 10 มาดูว่างวดนี้จะเข้า 13 1331 ไม่มาหรอก หวยออกวันจันทร์ งวดที่แล้วแอดบอกว่าหวยออกวันอาทิตย์เนาะ มันมีศูนย์ ศูนย์มันก็มาจริงๆ 0 แต่ให้ไปอ่ะ ไม่มีที่ให้เป็นงวดที่แล้วนะ นี่ ให้ระวัง 20 30 60 40 04 ออกจนได้ เห็นไหม อันนี้ไม่เข้า มาเข้าสูตรนี้เข้าตลอด โอเค เดี๋ยวเวลาหมด รีบเขียนก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน 6 9 1 2 ก็ 12 ก็ระวังไว้นะคะ 20 23 26 29 22 แล้วก็มี 0 ปะ วันนี้จะมา 0 อีกไหม 33 36 39 32 50 50 จะมาปะ 53 56 59 52 70 73 76 79 72 จะทันไหม ถ้าไม่ทันก็ไม่ได้ลง ทันอยู่ ทันอยู่ แล้วก็ต่อไปเป็นสูตร อันนี้สูตร 1 สูตร 1 สูตร 2 จำวันที่ 1 เดือน 7 67 สูตร 2 สูตร 2 เข้ามากี่งวด 13 13 งวด ยังไม่หลุด มาดูว่ามันจะหลุดอีกไหม มีเลขอะไรมั่ง เขียนให้นะ แป๊บหนึ่ง ในสูตร2โอเค ก็ไม่ตรงกันนะ หลักหน่วยหลักสิบ 9 0 2แล้วก็ 5 8 1งวดนี้จะมี9หรือเปล่าทุกคน หวยออกวันจันทร์ หวยออกวันจันทร์ หวยออกวันจันทร์มีสิทธิ์มี9มี6มี7อะไรประมาณนี้ ดูสถิติแล้วนะ55 58ถ้าไปตรงกับเจ้าดังๆก็ไปจับเอาเลยนะคะ แอดไม่มีเวลาดูเลย แล้วก็51 53 54 65 68 61 63 64วันนี้จะมี7 6 7 7 6 7 3หรือเปล่า ถ้าจะเล่นนะ มีสูตร ถ้า2กับ3นะ ถ้ามีเวลาแอดจะมาลงโค้งสุดท้ายให้นะทุกคน สูตร3สูตร4สูตร5เดี๋ยวมาลงให้จะได้เอาไปเป็นแนวทางจับตัวเลขได้เนาะ สูตร1กับสูตร2มันเยอะไหมมันเยอะค่ะมันเยอะแต่เราไปคัดเอาเราสามารถคัดดูได้แอดถูกก็ที่แอดถูกทุกงวดก็แอดถูกนี่แหละจาก2สูตรนี่แหละดู ก็จะดูเปรียบเทียบกัน ว่า ดูเลขดูประจำวันด้วยว่าวันมันออกวันอะไรวันอาทิตย์มันมี0มีอะไรก็จะมาดูกับจับใส่กับของตัวเอง ถ้าให้รู้ก็ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนแต่ก็จับเอาเหมือนกัน แต่ก็ถูก เพราะมันมีแนวทางให้เนาะ มันมีแนวทางสูตรให้ มันก็จะจับง่ายหน่อย เล่นรวยมันไม่รวยอะค่ะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้ ถ้าซื้อลอตเตอรี่อาจจะรวย <laughs> 98 91 91หรือเปล่าทุกคน แอดว่างวดนี้มี9นะ ของแอดมี95 98 91เดี๋ยวให้ดู อย่าดราม่านะคะทุกคน บอกว่าคุยเยอะเกิน 08 01 03 04 เอาแล้วเลขมีศูนย์ป่ะ 25 28 21 23 24 โอเค เสร็จค่ะ เสร็จแล้ว อ้าว เขียนเสร็จแล้วก็มาดู บ้าบ แตง ถือแท้มือนี่ ถืออีกแท้ งวดนี้ได้กินอีกแล้วนี่ อันนี้ตัดไปเลยนะ ออกไปแล้วนี่ ตัดไปเลย ไม่น่าจะมาอีกแล้วล่ะ ถ้ามาอีกก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว ถ้าเล่นหลักสองใช่ไหม หลักสองหลักสามนะ ก็จะมีนี่ ถ้าจะเล่นนะ หลักสามมันก็จะมีประมาณนี้ 3กับ2 29 22 26 เล่น ถ้าเล่น ถ้าใครได้2กับ3มา ถ้าได้9มานะ 9 9ก็มาทั้งสองสูตรนะ 9มันก็จะมีอะไรมั่ง 91ก็ชน นี่ อันนี้9อันไหนไม่วงก็ซื้อไปเลยนะคะ อันนี้แอดวงแค่มันชนกันเฉยๆ แล้วก็ 79 79มีไหมไม่มี มันก็มีสิทธิ์ได้ เพราะว่ามาดูว่ามันชนกันไหม ไม่ชน อันนี้2มี นะวงให้ 4มีไหมไม่มี 3มี 3 0 0 6 6 6 8ไม่มี 5มีไหมคะ 5ก็มี 5ก็ชน 5ชน 8ไม่ชน 1ชน 1ก็ชน 9ชน 9ชน สรุปอันนี้ 7ไม่ชน สูตร2 สูตร2ไม่มี7แต่สูตร1มี7นะ สูตรนี้มี8กับ4ไม่ชนกันนะคะ นี่ที่ไม่ชนกัน ไม่ชนไม่ใช่ไม่มานะ นี่ อันนี้เห็นไหม บางทีไม่ชนมันมาศูนย์มันก็ยังมาหลักศูนย์แต่มันไม่มี0 4แค่นั้น4แต่มาอยู่สูตรนี้ แต่4สูตรนี้ไม่มี <laughs> มันก็มีสิทธิ์มาตัวใดตัวหนึ่งได้ นี่นะคะ แต่แอดว่าวันจันทร์ก็มีสิทธิ์9นะ จะจับให้นะ 9นะ นี่อันแน่เลยอะซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ97 67ก็ชอบ เนี่ยมันชนกันเห็นไหม29 39นี่ชน29มีไหม ไม่มี29ไม่ชนก็ไม่เป็นไร ถ้าเล่นหลัก9ก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ไม่เยอะ ไม่หลายคู่ โอเคค่ะ คลิปยาวไป อันนี้สูตร1สูตร2เดี๋ยว ถ้ามีเวลาแอดจะมาลงให้ใกล้ๆโค้งสุดท้ายนะคะ มันเข้าอยู่สูตร3สูตร4สูตร5นี่แหละเข้า แต่แอดไม่ได้ลงเลย ก็คือทำไว้แล้วแต่ไม่มีเวลาลง ทำตัวเองก็ซื้อเอง <laughs> ก็ถูกเอง โอเคค่ะ แอดฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจลงคลิปให้ทุกวัน แอดจะพยายามลงให้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ FC โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ